สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับพี่เจแล้วก็
น้องเจ๊
น้องเจษนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Subway กันนะครับ พร้อมแล้วเราก็ไปจุยกันเล
เลย
ยครับ
ไปลุย เฮ้ยแดกคูล่าแดกคูล่าวิ่งจับเรา
มาแล้วครับเราก็จะมาวิ่งเก็บเหรียญกันครับ วิ่งกันไปเรื่อยครับ วิ่งในน่องใหญ่ไปเลยครับ ขาเราจะได้แข็งแรงครับมาแล้วครับผม อุ้ยสุดยอด
เป็นไงล่ะลิสจิโต้หนูโลกแบบลิสจิโน่
ครับผม นี่ก็เป็นฝีมือน้องเจษบังคับนะครับพี่เจไม่ได้เล่น เจมาให้กำลังใจน้องเจษนะครับ นะครับดูต่อเลยครับทุกคน วิ่งไปตามรางรถไฟกับรถไฟนะครับ แล้วก็คอยหลบรถไฟดีๆนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยหลายรางมากนะครับผม เจษก็ เล่นบ่อยใช่ไหม เล่นบ่อยไหมน้องเจษ
โอ้ย
เจษบอกเล่นบ่อย เกมก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้อยู่กับพี่เจน้องเจษครับ เรามาเล่นเกม Subway กันนะครับ เราจะมาวิ่งนะครับ วิ่ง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 
วิ่งแบบพี่ตูน
วิ่งไปตูนวิ่งไปตูนวิ่งวิ่งวิ่งไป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 วิ่งเก็บเหรียญนะทุกคนวิ่งเก็บเหรียญไปเรื่อยนะ สนุกครับสนุกเป็นเกมที่สนุกภาพสวยมาก วิ่งตามรางรถไฟนะครับ มาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา
เหมือนมันเพิ่งอัปเดตใหม่ เวฟ
อุ้ย ได้เหรียญเพียบเลย เวฟ
เกือบซื้อแล้วเกือบซื้อแล้ว
โอ้ เขินไปแล้วทุกคน วิ่งไปเรื่อยครับวิ่งไปเรื่อยครับซ้าย
วิ่งแบบพี่ตูนวิ่ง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 หลบซ้ายหลบขวาหลบอย่างดิจิตอล เป็นไงล่ะเก่งใช่ไหมล่ะ
เขิน
งงไหมล่ะงงไหมล่ะ
งงครับงง
เร็วไหม
พอเนี่ยแหละงง
เร็วอะ
จังหวะค่อนข้างจะไวมากมือต้องไวมากนะทุกคนเกมนี้นะครับ ว่ามันค่อนข้างจะไว ถ้าเราไวไม่พอก็จะโดน รถไฟตุยเรานะครับหรือว่าเราจะเอาหัวไปโหม่งรถไฟนะครับเพื่อพิสูจน์ว่าหัวเราแข็งแค่ไหนปั้งเรียบร้อยครับผมหัวแข็งมาก เลือดสาดเลยครับผมหัวโหม่งรถไฟแล้วครับ
ไปต่อได้แล้วพี่
ไปต่อนะครับเราจะเล่นจนกว่าเราจะเล่นไม่ได้นะทุกคน เราจะโดดกันไปเรื่อยๆนะครับกระโดดเก็บเหรียญนะครับเกมก็จะประมาณนี้ภาพสวยมาก
กระโดด โดด
เก็บของรางวัลไปเรื่อยๆครับตามภารกิจ
เก็บภารกิจ
ซ้ายหลบขวาหลบหน้าหลบหลังหลบทางซิกแซก ดูผมหลบแปลกๆเลยเอาหัวไปชน รถไฟเลือดสาดนะทุกคน หลบไป โอ้ยหลบไปครับผมเกือบไปแล้วเจ็ดซ้ายหน่อยขวาหน่อย
เอาแม่ ผมนะ
เหินฟ้า
มหานรก
ต้องโหลดเก็บเหรียญไปเลยครับทุกคน
กระโดดกระโดดแบบดิจิตอลกระโดดแบบดิจิตอล
โดดนะ
ฝั่งซ้าย
อย่าหัวหม่งรถไฟก็พอครับทุกคนปึ๊บ
หลบความ หลบซ้ายหลบขวาหลบหน้าหลบหลัง
ซิกแซก ถ้าไปสะดุดตีนใครขออภัยไปด้วยนะครับ
เพราะมันไม่มีคนที่จะหลุดนะ
<laughs> มีแต่หัวจะหม่งรถไฟอย่างเดียวใช่ไหม
เอือ
เรียบร้อยครับร่วงมาพอดีนะครับผม <laughs> เจชอบใจก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับเกมเขาก็จะประมาณนี้ครับทุกคนเป็นเกมระดับท็อปเลยนะครับฮิตมากนะครับทุกคน ก็พี่เจ น้องเจษนะครับขอตัวไปก่อนนะครับผมก็จะไปดูเกมอะไรก็ ไปกันเรื่อยๆครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจน้องเจษกับพี่เจด้วยนะครับที่พี่เจจะพาไปลองเล่นเกมอะไร ใหม่ๆแปลกๆนะครับซึ่งเราจะเล่นกันไม่เป็นนะครับเราก็จะเล่นไปอย่างนั้นนะครับแป๋ว ครับผมไปก่อนครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย